กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีโฆษณาอยู่ตัวหนึ่ง ที่ทำให้ผมชอบและก็ติดใจมาก ไม่ใช่อะไรที่ไหน
เมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้ ใครๆเขาก็ว่า สมน้ำหน้า
กวางตุ้ง
หนูจะไม่ยอมลุก จนกว่าลุงจะทำกวางตุ้งให้หนู
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตรและก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ กับช่วงโฆษณาสุดพีคนั่นเอง เอ่อเอาจริงๆผมก็ไม่เห็นโฆษณาที่แบบว่าพีคๆมานานแล้วนะ อืมน้องกล้าคาสโนวานะครับ โอ้โห ชื่อ อันนี้เลยครับพี่ชีวัตอันนี้น้องมาบ่อยมากนะครับ อืม โฆษณาฮอนงั้นหรือ
ต้องเข้าใจนะทุกวันนี้ข้าวของมันก็มีแต่เล็กลงเล็กลง
อ่าอ่าฮะ
รับรับเอาไปเถอะอย่าคิดมาก
โอ้โห นานมากนะครับ ตั้งแต่ รุ่นโทรศัพท์ รุ่นเขาเรียกกระดูกหมา สามหมื่นสี่หมื่นอ่ะ กระดูกหมาสมัยนั้น
เหรอ
ที่ฮอนใหม่อะทำไมใหญ่ขึ้น
ใครอะ
อ๋อ
ที่ฮอนใหม่อะทำไมใหญ่ขึ้น
อะไรนะ
ที่ฮอนใหม่อะทำไมใหญ่
ไอ้พวกโรคจิตชอบโทรมาอวดว่าใหญ่
เออ
ฮอลล์ใหม่ใหญ่ขึ้น อร่อยสดชื่นขึ้น
อันนี้คุ้นๆนะ เดี๋ยวดูชื่อคลิป โอ้โหหนึ่งเก้าเก้าแปดโอ้ ของฮอนไทยแลนด์เลยนะครับ หนึ่งเก้าเก้าแปด ผมเกิดหนึ่งเก้าแปดเก้าโอ้โห ผมแค่สิบขวบ
คิดว่าสมุดโน้ตที่ดีต้องเป็นยังไง
อ่าเทียเนี่ยเสียงเบายัง โอเค สมุดโน้ต
ต้องเขียนเรื่อง
ต้องเขียนเลื่อน
เรียบเนียน
ดับเบิลเอเปล่า
เส้นสายที่คุณเขียนลงไปทุกเส้นมันจะคมชัดน้ำหมึกที่มันไหลออกจากปากกาคุณมันจะซึมเข้าไปในกระดาษคุณจะอยากทำงานชีวิตคุณจะดีขึ้นชีวิตคุณจะดีขึ้นอนาคตคุณจะ
อืม
ไม่มีอะไร
เอา แล้วเรียกทำ
สมุดโน้ตตราช้าง
สมุดโน้ตตราช้าง แค่เปลี่ยนสมุดชีวิตก็ดีขึ้น ไม่ใช่แล้ว ลืมบอกนะครับ น้องโรด รณคร โอเคไม่เป็นไร ผมมีตัวช่วย
Ronakon Chan.
อ่ารณครนะครับ น้องนิติพลนะครับ อ่านชื่อผมออกได้ครับ โอเค ได้ได้ได้ กุ้งสีเฟิร์สช้อยดูหรือยัง
ขออนุญาตครับผม บินครับ
อือฮึ
โห ผ่อนได้ไหม
ฮะมากิน
ไม่ได้
มากินข้าวขอผ่อน
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนได้ไหม
ไม่ได้
อืม
ใช่
อืม
ขอขอผ่อน
ไม่ได้นะ ได้ครับผม
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนได้ไหม
อ้าวซะงั้น
ได้ครับผม
แค่โทรสั่ง ทุกอย่างศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกกับบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice Visa Platinum อย่าฟุ่มเฟือยนะ
เฮ้ยไปซื้อโทรศัพท์ซื้อกระเป๋าซื้อรถอ่ะผ่อนได้ไหมอันนี้เข้าใจอันนี้มากินข้าวเนี่ย ผ่อนค่าข้าวเนี่ยนะ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นโอมากาเสะก็ได้ อันนี้ได้ไหมอ่าน้องสุภกรนะครับ ได้นะครับแต่แต่เคยดูแล้ว หมดชีวิตฉันให้เธอโฆษณาชิ้นแรกของกระดาษ ดับเบิล เอ โอ้โหดูสภาพ สามร้อยหกสิบ พี เหรอ สองร้อยสี่สิบ พี หนักกว่าเดิมอีก โอเคนะครับน่าจะเก่ามาก อืม เอาเอา skip skip skip
ท่านผู้มีเกียรติ ครับ เมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้
อืม
ใครๆเขาก็ว่าสมน้ำหน้า
สมน้ำสมเนื้อครับท่าน
เออ
ทำไมพิมพ์ผิดเหรอหรือยังไง
สมน้ำสมเนื้อก็ดี เพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ขี่กันมาตั้งนานแล้ว
อ่าโอเค <laughs> ผมชอบผมชอบซับนะ confident with each other นะครับ not having เดี๋ยว ในภาคบอกว่าได้ขี่กันมาตั้งนานแล้วแต่ในซับบอกว่า not having ยังไงเนี่ย
ดี เพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ขี่กันมาตั้งนานแล้ว
สีครับ
โอ้
อ๋อได้ซี
เขาสีกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้ว แล้วก็เจ้าสาวเนี่ยก็ขมขื่นกับเจ้าสาว
อ่า เออเอาเอางานแม่งกร่อยนะครับจังหวะนี้เออ
เออ
เออ
ตอนนี้ เจ้าสาว ก็ได้ท้องแล้ว
เอาเดี๋ยว
ได้ทอง
เออท้องท้อง
อย่าประมาทกับกระดาษแค่แผ่นเดียว เจาะจง Double A กระดาษ double คุณภาพเพื่องานที่ราบรื่น
มันยับได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ อันนี้โทษกระดาษไม่ได้นะต้องโทษเครื่องปริ้นแล้ว <laughs> มึงก็ยับเกิน น้องพอลฮาร์เปอร์นะครับโฆษณา Who Calls Who Call นี่อ่า น่าจะเป็นพวกแอปไว้กันพวก คอลเซ็นเตอร์ พูดถึง คอลเซ็นเตอร์ แล้ว จัดสักคลิปไหม หมั่นไส้เหลือเกินนอนอยู่ดีๆเนี่ยโทรมาเนี่ย Breaking news
ช่วงนี้เรียกว่าหนักกันเลยทีเดียวครับ มิจฉาชีพโทรหลอกเหยื่อ ปลอมเป็นตำรวจคราวนี้โทรหลอกคุณยายให้โอนเงิน
อืม เออคุณยายกูปอกกระเทียมอยู่เลยเนี่ย เออมิจฉาชีพ
แต่โชคดีที่คุณยายมีแอป
มีแอป
โชว์เบอร์แปลกรู้ทันทุกสาย
อืม เออเอาเอาอะไรแดกวะ เออ
ก็ไปทำงานดิ
เออไปทำงานดิ
ใครวะ
เอช อาร์ บริษัทชั้นนำอ่ะเดี๋ยว
โชว์เบอร์แปลกรู้ทันทุกสาย
อยากทำไหมงานอ่ะ
เออ
ครับ อยากครับ
เออ
การศึกษา มีไหม
ไม่มี
ครับ
อ้าวมี
สำเนาทะเบียน
อ่าสายซ้อน ไม่ใช่ไม่ซ้อนเข้ามือถือ
เว็
เว็บพนัน
โทรเบอร์รู้ทันทุกสาย
เฮ้ยคนชอบอ่ะ อันนี้ไม่เคยดู
ใครรับสายเลย
อ้าว
สงสัยทุกคนมีวูคอ
อืม อะไรอีก เอช ไอ อีกไหมเนี่ย
เบอร์ใครก็ไม่รู้ แต่กูรู้
ว่าเป็นไรเดอร์ที่เป็นคนโทรมานี่
แล้วจะไม่รู้ได้ยังไง ถ้าเองเป็นคนสั่งของจากไรเดอร์ โอเคพี่พี่คนนี้ พี่คนนี้มาเป็นไรเดอร์แล้ว
คนที่กลับใจเนี่ย
ชีวิตกูเปลี่ยนได้เพราะ
เออ
เรา
โคตรชอบเลยว่ะ
อนาคตที่ดีขึ้น
โอเค
สะดวกขึ้น
อืม
ปลอดภัยขึ้น
อืม ไหน
แล้วอย่าลืม
โชว์เบอร์แปลก
หูคอหูคอ
สาย
ยังไงต้องขอบคุณพี่มากนะครับ ที่หางานให้เขาทำ
ไม่เป็นไรจ้ะ แล้วก็กลับเนื้อกลับตัวซะนะ
นี่ไง อ๋อเดี๋ยว
เป็นคนดีนะ
มีนะครับหูคอผมก็มีไม่รู้ว่าจะโชว์สักหน่อย
ไม่อะ
อ้าว
ก็อย่าเหี้ย
ทำไมมึงไม่กลับ คนอื่นเขาเดือดร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอปเอิบโพดงโพดักลืมหมดอ่ะทวนใหม่
เออเอา เออ
โชว์เบอร์แปลกรู้ทันทุกสาย และอย่าลืม Who's call Who's call
โอเค ผมไม่เคยดูเลยฮะไอโฆษณาฮูคอเนี่ย โอเคน้องอ่าผมมีตัวช่วยนะครับ
Thana Suthiprabha.
ธนวุฒิสุทธิประภา อย่าเป็น compilation นะ โอ้โห compilation อ่าเอาสักอันแล้วกัน อืม ของปลอม
เอาไง
เหมือนเคยดูแฮะ
ของปลอมมันเยอะ
อืม
ดูให้ดี
ซันคาร่าของแท้
ไม่เคยดู
ต้อง
ไม่เคยดูแล้ว
ซันคาร่าที่ข้างกล่องซัน
ตอนแรกเหมือนเคยดูนะครับ มาเจอซันคาร่าปุ๊บ เออ ผมไม่เคยดูจริงๆด้วยวะ
คาร่า
โอเค เอาเอาสักอันนะครับ คลิปนี้มันยาว ทศพลไผ่แดงอันนี้ครับ โอเค เอ่อ เอ่อ ใจเกเรแบบนี้คลิปผมจะเหลืองไหมอ๋อญี่ปุ่นเหรออ่าวาดอะไรอ่าฮะ เดี๋ยวเบอร์แทงมากับเขาด้วยเนี่ยเบอร์ออกแจกเออจะได้จะได้จะได้น้อง อันนี้เยี่ยมอันนี้เยี่ยม น้องใบหม่อนนะครับโอเค
ช่วงนี้ได้ดูหนังบ้างหรือเปล่าอ่ะ
โซเคนดีวีดี
เราดูตลอดเลย เมื่อวานเนี้ยไปเช่าดีวีดีมาเรื่องหนึ่งเรื่องไทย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 
เอ้ยน่ากลัวนะแบบนี้
ไทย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 
เออเอาเอาแผ่นสะดุด เออแผ่นสะดุด
สนุกมากเลยฉันดูมาห้ารอบแล้วชอบมากเลยฉากที่เขาเต้นรำกันอ่ะตอน
ดูห้ารอบนี่ครับถึงว่าแผ่นเป็นร้อย
แจ็คกับโรสเขาเต้น
โอเค อ่า
โซเคนดีวีดีเล่นแผ่นไม่สะดุด
ถ้าแผ่นเป็นรอยก็สะดุดอยู่ดีป่ะ แต่ก็หมดยุคแล้วนะครับถ้าว่าพวกเครื่องเล่น ดี วี ดี เนี่ย โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยที่ส่งอะไรแบบว่าที่ผมไม่เคยดูเนี่ยมาให้ดูเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าในวันเสาร์เมามีมหรือน้องเอาอะไรพี่ดูเนี่ย บางอันที่ผม skip ข้ามไปเยอะๆแล้วน้องบอกว่าพี่ผมไม่ได้ออกเพราะว่าผมเคยดูแล้วนะครับนี่มาเนี่ยอันที่ผมไม่เคยเห็นเนี่ยเยอะ ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับเจ